ครั้งนั้นแล ท่านพระอนุรุทธะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่อันควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาสเถิด ข้าพระองค์ เห็นแต่มาตุคามโดยมาก เมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มาตุคามประกอบด้วยธรรมะเท่าไรหนอ เมื่อตายไป จึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรมะสามอย่าง เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ธรรมะสามอย่างเป็นไฉนคือ มาตุคามในโลกนี้ เวลาเช้า มีใจอันมลทินคือความตระหนี่กลุ่มรุมอยู่ครองเรือนหนึ่ง เวลาเที่ยง มีใจอันความริษยากลุ่มรุมอยู่ครองเรือน หนึ่ง เวลาเย็น มีใจอันกามาราคะกลุ่มรุมอยู่ครองเรือน หนึ่ง ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมะสามอย่างนี้แล เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก